ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพลอย
วัดเงินบางพรมนะพิมพ์นิยมนะฮะหูยาวนะฮะ
นิยมนะครับพี่นะฮะนิยมหูยาว
นี่นะฮะ นี่นะสวยจัดนะเป็นเหรียญหล่อยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ นี่นะฮะ พ่อพลอยวัดเงินบางพรมนะฮะ
พิมพ์เขาจะมีด้วยกันสองพิมพ์นะฮะเป็นเหรียญหล่อโบราณ
องค์นี้สวยนะ ครับผม
ที่ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นจอมขมังเวทนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่มีความศรัทธาและเลื่อมใสของคนแถวย่านตลิ่งชันและแถวคลองบางพรมนะฮะต้องบอกว่าท่านเนี่ยเก่งมากแล้วก็นะฮะเหรียญหล่อวัตถุมงคลของท่านมีด้วยกันสองพิมพ์พิมพ์เรียนพิมพ์นิยมก็คือพิมพ์หูยาวและพิมพ์หูสั้นหูยาวหูสั้นแยกตรงไหนครับพี่อยู่บริเวณใบหูครับนะฮะด้านซ้ายด้านขวานะฮะถ้าหูยาวเนี่ยจะยาวมาเกือบเกือบมาถึงชนไหล่นะฮะ
ถูกต้องนะฮะ ยาวจรดยาวจรดตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ จรดไหล่นะ
ถ้าหูสั้นเนี่ยจะจะสั้นขึ้นมาตรงบริเวณ
หูสั้นเท่านี้เองฮะ ประมาณ
ตรงใต้คาง
ใต้คางนิดเดียวนะฮะ
นะครับแล้วเหรียญสวยนะฮะดูง่ายดี
เหรียญนี้สวยนะฮะ